โอ้ ปานใดมันสิมาส่งข้าวกูเนาะ
ลูกหลานนี่
เดี๋ยวหาจนว่ากูล้ากูเมื่อยแล้ว มายืนถ่าจนขาอ่อนแล้ว สิได้กินบ่น้อ
ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ มุมใด
โอ้
เอามาไปว่า โอ้ย ลูกหลานนี่
เสียงกลองดังตึงตังเด้ เสียงกลองดังตึงตัง
เดี๋ยวไปมีแต่ลูกหลานเพิ่นกะ
ยมพบาลเพิ่นเอิ้นคืน แม่ยืนเก้อน้ำตาหลั่งแล้ว โอ้ย สิได้กินบ่น้อ หมู่เพิ่นนั่นว่าทั้งหิ้วทั้งหาบ โตนี่หาเฟียงปั้นก็บ่มี โอ้ย ปานใดน้อจั่งสิมา
หิวหนักแล้ว
หิวก็หิว เออ หมาขี้แม่มึงเอ้ย มึงลืมบุญข้าวสากเด้ มึงจั่งบ่มาส่งกู โอ้ บ่ได้กินดอกเฮา บ่ได้กินดอกเสี่ยวเอ้ย มันลืมบุญคุณพ่อแม่แล้วมา ยมพบาลเพิ่นเอิ้นคืนแล้วมา ออกพรรษาจั่งค่อยมาหาเขา